ครับ พบกับช่องบีเบิร์ดลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง โอ้ยกลับมาถ่ายแล้วตอนนี้เป็นหวัดแห้งครับพี่น้อง วันนี้วันที่1พฤศจิกายนนะครับ เล่นอยู่ที่หมอชิต2นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหลังเวทีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้เวทีใกล้แล้วแล้วเนาะพี่น้อง เสียงอาจจะเป็นแบบตันดังแน่เพราะว่าเป็นหวัดเป็นไข้พี่น้องว่านี่ฉีดยาแล้ว ตอนนี้เขาก็จะลงรังมีลงรังสองแผนกนะครับ หลังจากที่1เดือนออกงานไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
ในรอบ 3 ปีพี่เบิร์ดถ่ายคลิป
ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย1เดือนออกงาน
เป็นจั่งใดอ่ะ ไปนอนไสมา
ไปนอนอยู่ข้างศาลพระภูมิมาก่อน เอ้า อีกคนหนึ่งเด้
วันหนึ่งไปซักผ้า
อ๋อ อีกครึ่งหนึ่งไปซักผ้าบ่ ไปซักผ้าอิหยังอะ
ไปซักผ้าหยังภูเขา
ปั่นแห้งบ่
บ่ไปซักมือนี่ล่ะ
โอ้อยู่ทางหลังนั่นบ่
แม่น
บ่แม่นฉีดน้ำเมื่อกี้นี่บ่
ฮะ
เมื่อกี้สะบัดผ้าเมื่อกี้บ่
จ้ะ
เอาคือพับจั่งซั้น
จั่งใด
นี่แหมคือบ่พับจั่งซี้
พี่ปั้นบ่สำบายแหม
คือบ่สะบัด
โอ๊ย
โอ๊ย
สิไห้ให้เบิ่งแหล้ว
พับอีก เออพับครึ่งบัดนี้ถูกไล่มันบ่บัดนี้
ย้านพี่เบิร์ดบ่ได้บอก
บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายอิหยังเกาะบ่ได้ถ่ายเป็น3ปีบ่
ก็ยังว่า3 ปีในรอบ
เมื่อวานนี้ถูกฉีดยามาก็เลยแบบสงสัยยากุมมั้งมื้อนี้แบบ
เกือบแม่นหนูล้มเทิงเวที
อิหยังอะฉีดยาบ่
หนูวินแรง
ฉีดยาบ่
แม่น
เทิงฉีดยาบำรุงไข้แหน่อยู่
หมุนปุ๊บหน้าวึบหนูจับคนข้างๆไว้เลย
บ่
อันตอนหนูไปเต้นน่ะแหม
บ่แต่ว่ายามันแรงดีนะแต่วันที่6ไปซ้ำอีกอยู่
บ่ บ่เอาแล้วย้าน
เอ้าย้านอิหยังก็ไปฉีดบำรุงก็ได้ฉีดแขน
โอ๊ยแต่บ่บำรุงก็ส่ำนี้อยู่พี่เบิร์ด
<laughs> อิหยังเกาะเว้าใหม่กันน่ะ
แต่บ่บำรุงก็ส่ำนี้อยู่
โอ๊ย
รู้ตัวหนูอยู่
ยาบำรุงหมายถึงแบบบำรุงร่างกาย
มันก็บำรุงการกินนำพี่เบิร์ดเชื่อหนูนี่
บ่ได้บำรุงเลยตั้งพี่ฉีดมาพี่ยังบ่ได้กินอิหยังเลย มีแต่กินข้าวขาหมูอันเดียว
มันเป็นลางคนบ่
ป๊าดนอนในนี่นอนใต้นี่บ่สองพี่น้องนี่บ่
สี่คน
นอนจักคนเกาะ
สี่คน
แม่ปิ ไอ้เปียกบ่
ในรอบ3 ปีกับการขาย
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
เสียงแบบเป็นหวัดแรงๆบ่ได้เป็นหวัดเป็นไข้เลยล่ะ
เป็นหวัดนะ เดี๋ยวไปฉีดยามาบ่
ฉีดตั้ง2เข็ม ฉีดตั้ง2เข็ม
ตัวร้อนบ่ล่ะ
ฉีดแล้วก็ฮะตอนแรกเนี่ยไข้ขึ้นบักแรงเลย
กินข้าวแล้วยัง
ฮะ
กินข้าวแล้วยัง
บ่ทันได้กิน ก่อนนอนก็ขึ้นรถก็กินยาอัดยาบักคัก อัดยาฟ้าทะลายโจร
ฟ้าวกินแล้วฟ้าวเซาเลย
แต่ว่าก็เฮ็ดงานได้คือเก่าหั้นล่ะ
แม่น
เอาๆเอาๆเจ๊กุ้งไล่แล้ว
มาไล่เราคักแท้
แต่เราบ่ได้ถ่ายคลิปกันโดนแล้ว
แม่น แบม ไปนั่งหม้องนี้หม้องเดียว มานั่งพี่
อิหยังเกาะ
เลาสิยกของแล้วอะ แล้วเหยียบให้เบิ่งพร้อมนี่นั่งนี่นั่งนี่เนี่ย
อ๋ออันนี้บ่นั่งนี่นั่งนี่จั่งซี้ติ เจ๊กุ้งบ่
หม้องใดบ่ได้เหยียบห้ามนั่ง
เจ็บแบบเจ็บคอแรงแรง ธรรมดาบ่
กินยา
ทุกปีบ่เป็นเดะกินบ่ทันได้กินข้าวกินยาอยู่ กินแต่หว่างเช้าแล้วยา
หิวข้าวคือกันแต่ว่า ง่วงนอนหลายกว่าก็เลยบ่กินก็เลยนอนเลย
เออ อยากนอนหลายกว่า เมื่อคืนเต้ยลาบ่เต้ยลาอยู่เดะเนาะ
หือ
คืนเต้ยลาอยู่เดะเนาะ
อืม
วันนี้เล่นที่อยู่ที่หมอชิตนะพี่น้อง
ว่าจะไปฉีดยาก็บ่กล้าไปฉีด
อ้าวเป็นหยังเป็น อ๋อหมอว่าจั่งใดไปอ้าวคือถามคือบ่ถามหมอ
บ่รู้แม่บอกว่าแม่ปีบอกว่าบ่ต้องไปฉีดลูก
เป็นหยัง
เขาบ่ให้ฉีด
อ๋อเป็นวันนั้นของเดือนของผู้หญิง มันก็บ่รู้เนาะอืม แต่สิไปฉีดเทิงยานั้นเทิงยาบำรุง
ยาบำรุงคือสิฉีดบ่ได้ดอก
ไป อีกแล้วอันนั้นก็ว่าแล้ว
<laughs> บ่แม่นหมอร้อยฉีด
ต้องบำรุงอยู่บ่ว่าซั้นว่าบอมว่าต้อง
บ่แม่นหมอร้อยฉีดให้แล้วบ่
บอมว่าต้องบำรุงอยู่บ่ ขนาดนี้แล้วต้องบำรุงเด้ โอ๊ย ไปสัมภาษณ์ดีกว่า
มันจะบ่อ้วนคือช้างนี่บ่พี่
ฮะ
มันจะบ่อ้วน
โอ๊ย
ธิดายาก
กลายมาสมแหมเราเป็นธิดาเมืองยักษ์
อันนี้ยังไม่สมพอเหรอ
<chuckles> สมจริงแหม
นอนตื่นขึ้นมานะนอนอยู่ใต้ต้นไม้
เออ
นอนตื่นขึ้นมาจาระบีติดหน้านอนจั่งใดก็บ่รู้
เออ เออ
หมูกระโดดไปนอนในขี้ดินเฉย
อ้าว
นอนกอดอยู่ดีๆตื่นขึ้นมาหมูกระโดดไปนอนในขี้ดิน
หมูบ่ตาย
อ๋อ ที่ไปนอนอยู่หั้น ข้างศาล ตอนเดี๋ยวแดดเดี๋ยวแดดน้อยน้อยก็แดดมาน้อยน้อยก็แดดไปน้อยน้อยก็แดดมาอีกเพราะตะเว็นมันไปเรื่อยเรื่อย
ก็เอาแพรโปกหน้านอน
ฮะเออ
ความง่วงเนาะ
เบิ่งแหล่เบิดล่ะ
มื้อนั้นเรานอนอยู่ใต้ต้นโพธิ์เนาะ อยู่หม้องนี้
อืม
ง่วงแรง
เป็นหม้องที่หาหม้องอยู่ยากแรง
แม่นหาหม้องอยู่ยาก แต่ไคแหน่อยู่แบบว่าเราอยู่บ่โดนเนาะเราเล่นบ่โดนเราเล่น เที่ยงคืนครึ่งเราก็เบิดแล้ว
แม่นบ่เกินเที่ยงคืนครึ่ง
แม่น แต่หมอลำลงดู๋ดู๋อยู่นี่ สองมื้อวันก่อนก็ เสียงวิหค วันที่29เอ๊ยบ่แม่น แม่นบ่วะวันที่29อิหยังมาลงวะจำบ่ได้
ประถมบ่
บ่รู้วันที่29อะมีหมอลำ ตายละ
อย่าฟ้าวตาย
เดี๋ยวฟ้าวเว้าติมีคลิปอยู่ตั้งบักหลายเลยเดะบ่ทันได้ลงถ่ายไว้ซื่อ
อย่าฟ้าวตายมันสิบ่มีคนมาวิจารณ์ให้หนู
วิจารณ์อิหยัง
วิจารณ์เวลาร้องเพลง
อ๋ออั่นเมื่อคืนบ่ตกลิฟต์อีกแล้วบ่
ตกลิฟต์อีกแล้วมื้อใดเอื้อยก็พาแต่หนูตกลิฟต์ ร้องมาดีดีก็ไปตกทุกลง
<laughs> <chuckles> อิหยังเกาะเอื้อยเอื้อยน้องย้านลิฟต์แต่ไคแหน่อยู่มันขึ้นคำว่าเอื้อยเอื้อยน้องย้านลิฟต์อยู่แต่มัน
หางอย่างคือหนัก
กับซอกุ้งนะฮะ
มันบ่แม่นชุดเดียวเนาะ
หางอย่างคือหนักเนี่ย
ลังผู้ใดน่ะ
เฮ็ดจังหยังจักเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้สองโต๊ะ
ตัวที่ใส่แต่หาง
เสียเนาะเอาชุดไปใส่ไสบาดเนี่ย
เออ มื้อนี้สิได้ตกลิฟต์อีกบ่นี่
มันสิบ่ได้ตก
เป็นหยัง เขาก็บ่ให้ร้องดู๋ดู๋เนาะ ไปบอก คันผู้ใดชมคลิปนี้แล้วไปบอกเพิ่นแหน่เด้อบอกให้น้องร้องดู๋ดู๋แหน่
มันหนักแฮงบ่ มันหนักแฮงบ่คันมันหนักแฮงสิเอาออก
เอาอย่างใส่เนี่ย
กะสูทกับหางกับเก้าอี้สองโต๊ะ กินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วบ่คะ พากย์อยู่ น้องคุยกับพ่ออาทิตย์อยู่น้องพ่ออาทิตย์ย่างมาปุ๊บ
อาบน้ำแล้วยัง
บ่ทันได้อาบบ่มีน้ำอาบอยู่แต่เมื่อคืนนี้แต่ว่าเช็ดบ่ออก
บ่ทันได้ว่าหยังอยู่
ตาดำบ่
ไม่กระยายวงแล้ว
บ่ บ่
มันเป็นอย่างปีใหม่กระยายวงแล้ว
สิย้ายไปไสเดี๋ยวนี้
สาวน้อยลำพูน
ผู้ใดย้ายเดี๋ยวนี้ ย้ายตอนใด
บ่แม่นเขาสิย้ายหนูไปนำคันบ่คิดฮอดหนูก็ไปมื้อนี้โลดพู้นฤดูกาลหนาว
ปีใหม่ตอนใด ผู้ใดสิไปแหน่ลืม โอ๊ย
นั่นแหละ
drama
พี่กุ้งคันบ่คิดฮอดหนูก็ไปมื้อนี้โลด
ว้ายมันคือหอดไผ่จ้า
<laughs> หวี ก็ย้านหนูคิดฮอดแหน่
ไปแหน่
เขาบรับฉันเขารับฉันฉันไปแล้ว
เออ
ไผสิบ่รับพี่กุ้งเดี๋ยวนี้
ไม่บอกเบิด
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามฝากติดตามช่องพี่น้องฝาแฝดเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิตกลิฟต์อีกบ่
<laughs> รู้เนาะ แกล้งแต่หนูอีกแล้วมื้อใดก็ตกแต่ลิฟัต์
สวัสดีคร บอิหยังเกาะมื้อใดก็ตกแต่ลิฟต์
มื้อใดก็พาหนูตกแต่ลิฟต์